ราศีพฤษภฟังทางนี้นะคะ ช่วงนี้ดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จ และผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ได้ย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎในตำแหน่งมหาอุด และนี่คือพลังบวกครั้งใหญ่ ที่จะช่วยหนุนดวงคุณ ให้มีโอกาสดีๆเข้ามา ทั้งในเรื่องการเงิน การงาน และการเจอผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือ การเงินจะมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆ หรือได้เงินก้อนจากสิ่งที่ลงทุนลงแรงมาแล้ว การงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น ได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือได้รับการยอมรับจากหัวหน้า คนโสดอาจได้เจอคนจริงใจ คนมีคู่พร้อมความสัมพันธ์และพัฒนาที่จะดีขึ้น แต่ข้อควรระวังนะคะ อย่าโลภมากเกินไป และอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องเงิน ต้องรอบคอบให้มากนะคะ สรุปเลยว่า ชาวราศีพฤษภกำลังเข้าสู่จังหวะที่เรียกได้ว่าดวงขึ้นแบบสุดๆ ใครรอเรื่องดีๆ บอกเลยว่ามาแน่นอน